สวัสดีค่ะพี่พี่ขามาพบกันหนึ่ง อี พี นะคะ อี พี นี้เป็น อี พี ที่สองร้อยห้าสิบหกแล้วของร้านนัดพระเครื่องนะคะพี่จะสแกน คิว อาร์ Code เพื่อเพื่อนๆนะคะพี่ เก้าสิบแปด ร้านนัดพระเครื่องนะคะ ศูนย์หกสอง หกหนึ่งเจ็ด สองหกศูนย์เก้า นะคะพี่เบอร์โทรกับ ไอ ดี ไลน์ อันเดียวกันนะคะพี่ขาจ้าพี่มาพบกับชิ้นแรกกันก่อนนะจ๊ะพี่ชิ้นแรกนะคะพี่เป็นนางกวักเนาะพี่เนาะนางกวักหลวงปู่หมุนจ้ะพี่วัดบ้านจานนะพี่นะสวยเดิมเลยค่ะพี่มาพร้อมกล่องเดิมๆแบบนี้เลยนะจ๊ะพี่เป็นนางกวักนะพี่ค่ะนี่สวยงามมากเลยจ้ะพี่สวยงามนะคะพี่มาจากกล่องเดิมๆเลยจ้ะพี่ใต้ฐานเป็นแบบนี้นะคะพี่ค่ะจ้ะเป็นของเก่าเก็บนะคะพี่นั้นเหมาได้มาแบบนี้เลยมาพร้อมกล่องอย่างนี้จ้ะพี่กล่องกำมะหยี่นะคะพี่นี่จ้ะเป็นของหลวงปู่หมุนนะคะพี่ค่ะนี่จ้ะสวยเดิมๆเลยนะคะพี่นางกวักองค์นี้นะจ้ะกวักเงินกวักทองนะคะพี่นี่ฝักสองข้างเลยนะจ๊ะพี่จ้ะพี่จ๋าเก้าร้อยบาทจ้ะสำหรับนางกวักนะจ๊ะทำด้วยนี่จ้ะพี่เหรียญหลวงปู่เอี่ยมวัดสะพานสูงนะคะพี่นี่ตาตำบลบางพลับนะคะพี่อำเภอปากเกร็ดจังหวัดนนทบุรีเป็นของกล่องนะคะพี่เดิมๆอย่างนี้จ้ะขออภัยจ้ะพี่ของเก่าอ่ะพี่กล่องมันก็เลยหลุดนะพี่เป็นเหรียญข้าวหลามตัดนะคะพี่มีคำว่าหลวงปู่เอี่ยมชัดเจนเลยด้านหลังเป็นแบบนี้นะคะพี่นี่เก่าเดิมแบบนี้เลยนะจ๊ะพี่จ้ะของสวยมากนะคะพี่จัดว่ายังสวยมากเลยมีริ้วรอยนิดหน่อยนะคะพี่ตามกาลเวลานะสามารถลดได้นิดหน่อยนะคะพี่เก้าร้อยเช่นกันจ้ะพี่มาพร้อมกล่องเดิมๆแบบนี้เลยอันนี้ไม่ได้ชำรุดนะคะพี่พอดีว่าเปิดแล้วมันหลุดออกไปจ้ะพี่จะปิดก็จะปิดได้นะจ๊ะพี่เดี๋ยวนัดปิดให้นะนี่จ้ะดูอีกทีนึงนะคะโอเคนี่จ้ะพี่ได้นะจ๊ะพี่สวยเดิมๆเลยค่ะพี่ค่ะเก้าร้อยบาทเท่านั้นนะจ๊ะพี่สามารถลดได้นิดหน่อยนะคะพี่จ้ะต่อมานะคะพี่เป็นคุณแม่ชีบุญเรือนค่ะพี่มายกชุดเลยนะคะพี่มาสองกล่องมาทั้งสององค์เลยค่ะพี่ค่ะจะลุกอ่ะพี่จ๋าจ้ะแม่ชีบุญเรือนนะคะพี่มาพร้อมกล่องแบบนี้นะคะวัดอาวุธนะคะมีถึงสององค์นะคะพุทโธน้อยนะคะพี่นี่ซ้ายและขวามีสององค์เลยนะจ๊ะพี่เป็นของเก่านะเดิมๆเลยค่ะพี่ขานี่ได้มาเป็นกล่องยกชุดอย่างนี้เก้าร้อยเช่นกันค่ะพี่เก้าร้อยนะนะพี่นะจะพี่สามารถต่อรองได้นิดหน่อยต่อมานะคะพี่มาชมเขาเรียกอะไรพี่ถุงอย่างนี้จ้ะพี่หลวงพ่อกลวยนะคะพี่หลวงปู่หมุนอธิษฐานจิตนะพี่นะรุ่นนี้นะพี่นะนี่ถ้าพี่ท่านใดชอบนะเหมือนได้สองเกจิเลยนะคะพี่เป็นแหวนทองเหลืองนะคะพี่เนื้อเป็นทองเหลืองนะคะพี่มีรอยเขาเรียกอะไรพี่รอบๆแหวนนะคะพี่จะมียันของหลวงพ่อนะคะพี่ขานี่สวยงามมากเลยนะคะพี่จ้ะ ใส่ติดนิ้วได้เลยนะคะพี่นัดว่าไม่น่าจะดำนะพี่นะเป็นทองเหลืองอะพี่นี่ ห้าสิบเจ็ด ห้าสิบแปดใส่ได้นะคะของนัดห้าสิบสามนะพี่นะยังหลวมแบบนี้นะพี่นี่เหลือเยอะด้วยเป็นแหวนเหมือนแหวนปอกมีดนะพี่เนาะอืม ถ้าเรียกตามทั่วไปคือแหวนปอกมีดมีนี่จ้ะมียันของท่านนะจ๊ะพี่จ้ะพี่มาพร้อมถุงเดิมๆแบบนี้เลยอ่ะพี่ ใส่ถุงให้ด้วยนะจ๊ะหลวงพ่อกวยนะคะพี่ นี่หลวงปู่หุ่นอธิษฐานจิตนัดก็อ่านตามซองเขานะคะพี่ตามถุงนะพี่นะเก้าร้อยเช่นกันจ้ะพี่สามารถลดได้นิดหน่อยนะจ๊ะพี่สำหรับที่นัดไลฟ์ไปนะพระที่มีราคาแยกออกมาจะสามารถลดได้นิดหน่อยนะจ้ะพี่ยกเว้นพระโปรโมชั่นโปรโมชั่นพี่ต้องจับคู่เอานะจ๊ะพี่โปรโมชั่นเริ่มองค์แรกกันเลยนะจ๊ะพี่นี่จ้ะเป็นปิดตา พระปิดตานะพี่นะยับย่นอย่างนี้เลยเนื้อว่านจำปาสักนะพี่นี่จ้ะ ใต้ฐานเป็นแบบนี้นะจ๊ะพี่ ช่วงนี้นะคะพี่ฝากพี่ๆนะกดกระดิ่งแจ้งเตือนให้ต้นลาม่าเขาหน่อยนะคะพี่ฝากช่องเขาไว้ด้วยนะคะพี่หาเพราะเขาป่วยอยู่จ้ะพี่กดกระดิ่งแจ้งเตือนเอาไว้นะพี่เนาะพี่จะไม่พลาดเวลาที่ทำคลิปนะคะนัทจะเป็นคนไลฟ์ให้เขานะคะพี่ส่วนราคาพี่สามารถสอบถามนัทได้อีกทีนึงนะนัทจะถามเขาให้นะพี่เนาะเพราะเขาแอดมิดจ้ะพี่อันนี้เป็นองค์แรกนะคะของโปรโมชั่นองค์ละสามร้อยนะคะพี่พระปิดตา ตามด้วยนี่จ้ะพี่ เหรียญเก่ามากแล้วนะคะพี่ขาขออนุญาตวนซ้ำหน่อยนะพี่เนาะจ้ะพี่ จ้ะเหรียญเจริญพรนะจ๊ะพี่สวยเดิมจ้ะพี่จ๋าสามร้อยเท่านั้นจ้ะพี่ตามด้วยนี่นะคะพี่ขาว่านจำปาสักนะคะเป็นหลวงปู่ทวดนะพี่นะพิมพ์พระรอดนะพี่นะนี่พี่ชมให้ชอบแล้วทักนั้นได้เลยโปรโมชั่นของเรามีทุกวันองค์ละสามร้อยคู่ละห้าร้อยองค์ละหกร้อยคู่ละ หนึ่งพัน นะจ๊ะพี่ถ้าเป็นรายการอื่นที่แพงกว่าสามารถลดได้นิดหน่อยนะจ๊ะพี่จ้ะนี่จ้ะพี่ต่อมานะเป็นล็อกเก็ตค่ะหลวงพ่อกวยสวยมากพี่ นี่ล็อกเก็ตสวยจริงๆพี่ เดิมๆแบบนี้เลยสามร้อยเท่านั้นนะคะพี่สามร้อยขึ้นคอได้เลยนะคะพี่พี่ผู้หญิงก็ใส่ได้พี่ผู้ชายก็ใส่ได้นะคะพี่แกะลายมาสวยมากนะคะพี่สามร้อยเท่านั้นจ้าองค์ที่สองนะคะพี่เป็นนี่จ้ะโชคลาภจ้ะพี่แปะลงสีนะจ๊ะพี่อาแปะลงสีนะล็อกเก็ตอาแปะลงสีนะคะพี่ อี พี นี้นะมาลดที่พี่เลยสามร้อยเท่านั้นจ้ะพี่จ๋า ค่ะต่อมานะคะพี่ยังคงเป็นพระปิดตาอยู่นะคะอันนี้ไม่ทราบที่จริงๆจ้ะพี่ไม่ทราบที่เลย จ้ะพี่จ๋าพระปิดตานะจ๊ะพี่เป็นของเก่าเดิมแบบนี้เลยนะจ๊ะพี่สามร้อยเท่านั้นนะคะพี่พระบางรายการนะคะพี่มันซ้ำกันบ้างนะขออภัยพี่ๆนะคะเพื่อที่จะว่าอยากระบายพระออกให้มากที่สุดนะคะพี่ช่วงนี้มันเงียบเหงาหน่อยนะพี่เนาะแต่นัดก็ส่งของแทบทุกวันนะคะพี่ยกเว้นวันอาทิตย์วันนี้ไม่ได้ส่งนะคะพี่หลวงพ่อปานองค์นี้ก็สวยเช่นกันจ้ะพี่สวยมากเลย นะจ๊ะพี่ ด้านหลังเป็นแบบนี้นะคะจ้ะพี่จ๋า ค่ะสามร้อยเช่นกันจ้ะพี่ตามด้วยนี่จ้ะพี่หลวงปู่ทวดนะจ๊ะพี่ลักแดงๆแบบนี้นะคะตรงนี้มีลงทองนะพี่นะนี่จ้ะตามตำราก็มีแบบนี้นะจ๊ะพี่เนาะใต้ฐานเป็นแบบนี้จ้ะพี่จ๋านี่สามร้อยเท่านั้นจ้ะพี่จ้าตามด้วยนี่นะคะพี่หลวงปู่ทิมนะขาโต๊ะนะคะพี่ขาโต๊ะหลวงปู่ทิมนะพี่เนาะยังเหลืออีกหนึ่งองค์ค่ะพี่จ๋าสามร้อยเท่านั้นจ้ะพี่สามร้อยบาทนะจ้ะพี่ล็อกเก็ตค่ะพี่ล็อกเก็ตคุณแม่ชีบุญเรือนนะคะพี่ล็อกเก็ตคุณแม่ชีบุญเรือนนะคะพี่สามร้อยเท่านั้นนะคะพี่ขาข้างหลังมีแบบนี้นะจ๊ะพี่อันนี้ไม่ทราบว่าเป็นเม็ดอะไรนะพี่นะมาในล็อกเก็ตแบบนี้นะคะพี่สามร้อยเท่านั้นจ้าตามด้วยนี่จ้ะพี่หลวงปู่ทวดนะจ๊ะพี่หลวงปู่ทวดนะคะพี่เป็นเนื้อเขียวอมเหลืองแบบนี้เลี่ยมเดิมๆแบบนี้เลยนะจ๊ะพี่สามร้อยเท่านั้นจ้าพี่จ๋าสิงห์ค่ะพี่สิงห์หน้าโบสถ์นะคะพี่อันนี้เป็นเนื้อโลหะนะคะพี่นี่สิงห์หน้าโบสถ์หรือสิงห์ชนวนนะคะพี่หาเป็นของหลวงพ่อกวยนะพี่เนาะนี่มีคำบอกว่าเป็นของหลวงพ่อกวยนะจ๊ะพี่จ้ะพี่จิ๋วมากเลยค่ะพี่สิงห์ชนวนนี่สวยนะคะพี่มีตามตำรานะคะพี่มีรอยแป๊บนึงนะพี่ดูชัดเขาเรียกอะไรพี่แป๊บนึงนะค่ะพี่พี่ดูเอาเลยนะสิงตัวจิ๋วมากเลยจ้ะพี่แต่สวยนะพี่นะสมบูรณ์ด้วยนะจ๊ะพี่สามร้อยเท่านั้นนะจ๊ะพี่จ๋านี่เป็นของหลวงพ่อเดิมนะพี่นะสามร้อยเท่านั้นนะคะพี่จ้ะสิงหน้าโบสถ์หรือสิงชนวนเนี่ยพี่นัทไม่แน่ใจนะพี่นะสามร้อยเท่านั้นนะจ๊ะพี่จ้าจ้ะพี่จ๋าตามด้วยขุนแผนค่ะพี่ขุนแผนเนาะจ้ะพี่นี่เก่าเดิมเลยพี่เก่าเดิมเลยสามร้อยจ้ะพี่หลวงพ่อมุ้ยพี่หลวงพ่อมุ้ยนะมีตะกรุดนะพี่นะนี่พระพุทธหลวงพ่อมุ้ยมีตะกรุดนี่มีตะกรุดสามสีนะคะพี่ใต้ฐานเป็นแบบนี้ด้านหลังเป็นแบบนี้ขออภัยจ้ะพี่จ๋าจ้ะสามร้อยเท่านั้นจ้ะพี่ต่อมานะคะว่า อี พี นี้พระเยอะจ้ะพี่นี่จ้าเอามาโละให้พี่ๆเลยนะคะนี่ของหลวงพ่อกวยจ้ะพี่ปลาเงินปลาทองเบี้ยแก้ปลาเงินปลาทองนะคะพี่ข้างบนมีหอยมุกแบบนี้สามร้อยเท่านั้นจ้ะหลวงปู่หมุนจ้ะพี่ฝามห่วงเลยเรียกฝามห่วงมาเลยนะคะปิดตาหลวงปู่หมุนนะคะพี่เนื้อนวะนะพี่นะข้างในเป็นนวะเลยนะจ๊ะพี่สามร้อยเท่านั้นค่ะเลี่ยมเขียวเนาะตามด้วยนี่จ้ะพี่นี่อ่าหลวงพ่อเปิ่นนะพี่นะมีเสือสองตัวเป็นอัลปาก้านะพี่จ้ะสามร้อยปีสองแปดนะพี่นะเป็นเหรียญเก่าปีสองแปดสามร้อยนะพี่นะจ้าพี่ต่อกันเลยนะจ๊ะนี่จ้ะพี่จ๋านี่เหรียญหลวงพ่อกวยนะจ๊ะพี่เหรียญนี้นะเอามาลดให้พี่ๆเลยนะคะปีสองหนึ่งนะสามร้อยเท่านั้นกระไหลทองนะพี่นะราคานี้ไม่มีอีกแล้วสามร้อยนะจ้ะพี่ นี่จ้ะพี่หลวงปู่สดจ้ะพี่วัดปากน้ำนะภาษีเจริญนะพี่นะถ้าจำผิดต้องขออภัยนะพี่นะนี่สามร้อยเท่านั้นเลยค่ะพี่ อี พี นี้นะเอามาลดเป็นโปรโมชั่นให้พี่ๆเลยนะคะพี่หาสามร้อยจ้ะต่อมานะคะพี่เป็นนี่จ้าอันนี้ไม่ทราบที่จริงๆพี่ต้องขออภัยนะจ๊ะพี่ไม่ทราบที่สามร้อยเท่านั้นจ้าพี่จ๋างั่งจ้ะพี่งั่งตาแดงตัวจิ๋วนะพี่นะตัวจิ๋วๆอย่างนี้นะจ๊ะพี่แต่สวยมากนะคะพี่นี่มีทำเป็นกอไก่ด้วยกอไก่แปลว่าก้าวหน้าร่ำรวยแน่นอน <laughs> ขออภัยนะจ๊ะพี่นั้นก็พูดไปนี่จ้ะสามร้อยจ้ะพี่ต่อมานะคะพี่ขาเป็นขี้ตาจ้ะหลวงพ่อเงินพิมพ์ขี้ตานะคะพี่อ้วนลำบึกเลยองค์นี้สวยนะพี่สวยเลยสวยเดิมแบบนี้เลยนะจ๊ะพี่สวยเดิมๆแบบนี้เลยนะจ๊ะสามร้อยเท่านั้นจ้ะพี่จ๋าสามร้อยนะจ๊ะเวสสุวรรณค่ะพี่เวสสุวรรณนะเลี่ยมเหลืองนะพี่นะเลี่ยมเหลืองเลี่ยมเหลืองเดี๋ยวขอดูหน่อยนี่จ้ะเวสสุวรรณนะจ๊ะพี่นี่เลี่ยมเหลืองนะสามร้อยเท่านั้นพี่ออกวัดวัดอะไรอะพี่ที่อยู่ของท่านอะสมุทรสาครเลยพี่แล้วก็จำไม่ได้ต่อมานะคะเป็นพระปิดตาหลวงปู่โตนะคะพี่องค์นี้สวยนะพี่นะมีเม็ดแร่ด้วยนี่อย่างนี้นะจ้ะพี่นี่เนื้องามเช่นกันสมราคานะพี่สามร้อยจ้ะปิดตานะคะพี่อันนี้ปิดตาสังกระจายนะคะพี่พิมพ์ปั้นนะพี่เนาะเก่าเดิมๆแบบนี้เลยนะจ๊ะพี่จ๋าสามร้อยเท่านั้นจ้ะพี่สามร้อยเท่านั้นนะคะพี่สามร้อยบาทนะจ๊ะตามด้วยนี่จ้ะพี่หลวงพ่อเงินนะคะพี่นี่เก่าคาบกู่เดิมๆเลยพี่ท่านใดชอบแบบนี้นะนี่องค์นี้จัดไปสามร้อยเท่านั้นจ้ะพี่นะพี่นะสามร้อยจ้ะพี่จ๋าค่ะปิดตาหลวงปู่เอี่ยมพี่วัดสะพานสูงนะองค์นี้นะสวยเดิมพี่นี่สวยมากนะคะพี่ อี พี นี้เอามาลดนะพี่นะนี่เก่าเดิมเลยสามร้อยเท่านั้นจ้ะพี่จ๋าสามร้อยจ้าพี่นี่จ้ะนี่ขุนแผนนะพี่นะนี่ลงทองมาสวยมากพี่สามร้อยเท่านั้นจ้ะพี่เอามาลดสุดๆเลยสามร้อยเท่านั้นถ้าโปรโมชั่นองค์ละสามร้อยหมดแล้วต่อมามาเริ่มที่องค์ละหกร้อยเริ่มที่องค์นี้ก่อนเลยพี่จับเข่านี่พี่หนุมานจับเข่าจ้ะพี่จ๋านี่ใส่ตลับมาเรียบร้อยเลยนะจ๊ะหกร้อยเท่านั้นจ้านี่จ้าเหรียญหลวงปู่โต๊ะจ้ะพี่แกะฉลุนะพี่นะนี่เหรียญแกะฉลุนะพอฟิพอฟอสามสามเอ๊ะพอฟอไม่ใช่ไม่ใช่หลวงปู่โต๊ะพี่ไม่แน่ใจเดี๋ยวดูก่อนนะพี่นะนี่ ไม่แน่ใจเลย ไม่ทราบเลย ขออภัยนะจ๊ะพี่พอพอสอสองสี่สองสี่เจ็ดสามอะพี่ไม่แน่ใจเลยถ้าพี่ท่านใดทราบนะคะนี่ค่ะองค์ละหกร้อยเท่านั้นค่ะฉลุนะคะพี่ตามด้วยนี่จ้ะพี่ขุนแผนหลวงปู่ทิมนะคะพี่ลงทองมางามๆพี่จ๋าตะกรุดสองดอกนะจ๊ะพี่นี่งามๆแบบนี้จ้ะพี่หกร้อยจะพูดผิดอีกละหกร้อยนี่จ๋ามาเป็นคู่นะจ๊ะพี่สามารถจับคู่ได้เลยถ้าคู่นะคะเหลือ หนึ่งพัน บาทตะกรุดมหาปราบจ้ะพี่ลงทองมาสวยมากพี่ผงพายกุมารนะพี่นะหน้าคมชัดลึกอยู่เลยนะพี่นะจ้ะต่อมานะคะพี่ปากน้ำจ้ะพี่นี่องค์นี้สวยนะพี่นะนี่ไม่มีตำหนิตรงไหนเลยงดงามจ้ะพี่หกร้อยจ้ะพี่สำหรับปากน้ำนะจ๊ะต่อมานะคะพี่เป็นนี่จ้าหอยมุกอย่างนี้จ้ะพี่หลวงปู่บุญนะพี่เนาะนี่หกร้อยเท่านั้นค่ะพี่หกร้อยบาทนะจ๊ะหกร้อยบาทแต่พี่จ๋านี่พี่มาชมนี้ดีก่อนนี่แหวกม่านะคะพี่ผงน้ำมันแหวกม่านะคะพี่หามีฝิ่นพร้อมชายจีวรนะคะพี่ด้านหลังจะมีลายนิ้วมือกดแบบนี้นะคะพี่เลี่ยมวินเทจนะหกร้อยเท่านั้นค่ะพี่ค่ะหกร้อยบาทนะจ๊ะพี่หกร้อยบาทนะจ๊ะตามด้วยนี่จ้ะพี่นี่นี่นะจ๊ะพี่ล็อกเก็ตหลวงพ่อกลวยนะคะนี่อันนี้มีประหลอดขึ้นพี่เห็นไหมภาพถ่ายมีประหลอดขึ้นนะคะพี่นี่ข้างหลังมีฝิ่นพร้อมชายจีวรนะจ๊ะหกร้อยบาทเท่านั้นจ้ะพี่หกร้อยบาทนะจ๊ะค่ะพี่ขานี่เหรียญจ้ะพี่อ่าเหรียญเก่าแบบนี้ค่ะพี่ขานี่ของเก่าเดิมๆนะคะพี่ไม่ทราบเกจิท่านใดนะถ้าพี่ท่านใดทราบนะคะพี่นี่ดูดิคมมากเลยนะคะพี่หกร้อยเท่านั้นจ้ะพี่หกร้อยบาทนะจ๊ะต่อมานะคะพี่เป็นหลวงพ่อผินจ้ะเหรียญยันดวงหลวงพ่อผินนะจ๊ะพี่ดวงใหญ่นะพี่นะมีหนึ่งดวงนะจ๊ะพี่ อี พี นี้ลดลงมานะคะเหลือหกร้อยเท่านั้นนะคะพี่จ้ะพี่หลวงปู่ทวดจ้ะพี่หลวงปู่ดูปลุกเสกนะคะพี่มีดอกบัวสองข้างเลยเป็นอัลปาก้านะคะพี่จ้ะปีสองศูนย์นะคะพี่ที่ระลึกนะพี่วสกนะคะพี่หานี่เป็นของเก่าอัลปาก้านะคะพี่จ้ะเหรียญนี้นะพี่ท่านใดตามหาอยู่หกร้อยเท่านั้นจ้าต่อมานะคะพี่พ่อปู่ฤาษีลิงดำค่ะพี่หานี่เป็นเป็นแหนบนะคะพี่สามารถติดเสื้อได้นะจ๊ะพี่เป็นแหนบนะเป็นล็อกเก็ตพ่อปู่ฤาษีลิงดำนะคะพี่วัดท่าซุงนะพี่นะมีความสวยงามแบบนี้เลยยังคมชัดอยู่นะจ๊ะพี่หกร้อยเท่านั้นจ้า อี พี นี้นะจ๊ะหกร้อยพี่จ๋าพี่พี่มาชมพระที่มีราคาสูงขึ้นมาหน่อยนะพี่เนาะชมอ่าเหรียญนี้ก่อนจ้ะพี่เหรียญหลวงพ่อแดงจ้ะพี่ เก่าเดิมแบบนี้นะจ๊ะพี่ อันนี้จะเจ็ดร้อยบาทนะจ๊ะพี่เจ็ดร้อยบาทนะจ๊ะเจ็ดร้อยจ้ะพี่เจ็ดร้อยนะเหรียญหลวงพ่อแดงตามด้วยหลวงพ่อโสธรนะคะพี่นี่ลงยาสีแดงนะพี่นะสวยเดิมเลยค่ะพี่ขานี่ปีศูนย์เก้านะพี่นะเก่าเดิมๆเลยพี่ค่ะพี่ขาเจ็ดร้อยจ้ะพี่เจ็ดร้อยตามด้วยนี่จ้ะพี่นี่นี่ก็โสธรเหมือนกันนะจ๊ะพี่หลวงพ่อโสธรมีเยอะพี่พาเหมามานะจะได้มาเยอะมากเลยนี่เจ็ดร้อยนะจ๊ะพี่สองเหรียญนะเหรียญละเจ็ดร้อยนะจ้ะพี่จ๋าต่อมานะคะพี่ อี พี นี้ลดลงมามากเลยนี่นะคะพี่เขี้ยวแกะนี่เขี้ยวแกะนะคะพี่สิงปากจ๋อนะคะพี่ขาเขี้ยวแกะสิงปากจ๋อนะพี่นะจ้ะพี่เจ็ดร้อยจ้ะ อี พี นี้เจ็ดร้อยเท่านั้นนี่ค่ะเสือกวักค่ะพี่อยู่นมนานมากแล้วอยากจะให้พี่ๆได้เอาไปเชยชมนะจ๊ะพี่เจ็ดร้อยเท่านั้นสำหรับเสือกวักนะคะพี่จ้ะนี่จ้ะพี่หลวงพ่อโศกพี่พระขันหลวงพ่อโศกนะคะพี่หาไม่ได้ที่ไหนนะต้องเป็นร้านนัดเท่านั้นเก่าๆเดิมๆแบบนี้เชื่อได้เลยหายากมากนี่ค่ะพี่ อี พี นี้ลดลงมาเยอะแล้วค่ะพี่เจ็ดร้อยเท่านั้นพระขันนะคะพี่หลวงพ่อโศกเลยกิ่งจ้ะพี่พระกิ่งจอมฟูบินจ้ะพี่จ๋าจอมฟูรินจ้ะพี่เก่าเดิมเลยนะคะพี่นี่นะคะพี่สวยเก่าเดิมเลยอ่าไม่มีเสียงนะคะพี่เป็นหล่อตันเนาะจอมฟูบินนะพี่เนาะนี่เจ็ดร้อยเท่านั้นจ้ะพี่จ๋าต่อมานะคะพี่จะไปพาที่มีราคาสูงขึ้นมาหน่อยแล้วนะจ๊ะพี่จ้ะพี่จ๋าเริ่มที่เหรียญนี้ก่อนเลยเหรียญชาวเขานะคะพี่เหรียญแจกชาวเขาเหรียญนี้ไม่มีกล่องนะคะพี่ไม่มีกล่องนะ number หนึ่งสองหนึ่งเก้าสองหนึ่งนะคะพี่อันนี้เป็นเหรียญแบบนี้ได้มาแบบนี้อันนี้ไม่มีกล่องนะคะพี่เหรียญนี้ไม่มีกล่องนะจ้ะพี่จ๋าเก้าร้อยบาทจ้ะพี่เก้าร้อยบาทชัดเจนมากเลยนะคะพี่เป็นในหลวงรอเก้านะคะพี่เก้าร้อยบาทพี่ชมพี่ชอบทักนัดได้เลยเก้าร้อยบาทนะจ๊ะหลวงพ่อเดิมจ้ะพี่จ๋าหลวงพ่อเดิมนี่อันปากก้านะพี่สังคติมีรอยจานนะพี่ดูให้ดีเลยนี่เห็นไหมชัดแบบนี้เลยหาที่ไหนไม่ได้แล้วสวยขนาดนี้นะจ๊ะพี่นี่สังคติมีรอยจานนะจ๊ะพี่จ๋านี่นี่เลยใต้ฐานนะพี่นะนี่สวยมากพี่สวยเลยด้านหลังนะคะพี่จะมีเส้นตรงนี้นะจ๊ะนี่พี่เห็นไหมสามเส้นนี่จ้ะตามตำราเขานะคะพี่ขาตามตำราเขานะคะพี่ท่านใดชอบทักได้เลยนะจ๊ะพี่เก้าร้อยเท่านั้นนะคะพี่กล้องสดนะจ๊ะพี่ตรงปกแน่นอนนะจ๊ะพี่จ๋าตรงปกแน่นอนเก้าร้อยบาทจ้าตามด้วยนี่ค่ะพี่ขา งาแกะหนุมานจับเข่านะจ๊ะพี่นี่เป็นของเก่าเดิมเลยนะจ๊ะพี่ เก้าร้อยบาทเช่นกันนะคะเป็นงานะคะพี่เก้าร้อยบาทเช่นกัน จ้าพี่ จะไปที่พระที่มีราคาสูงมาหน่อยแล้วนะคะพี่ นี่จ้ะเขี้ยวเสือนะคะพี่แกะเป็นเสือสองตัวนะคะพี่หลวงพ่อปานนะคะพี่ปลายเขี้ยวเสือนะคะพี่นี่เป็นเสือสองหัวเสือสองตัวอย่างนี้นะจ๊ะพี่ นี่จ้ะ ปลายเขี้ยวเก่าๆนะจ๊ะพี่นี่ทะลุแบบนี้หัวทะลุแบบนี้นี่นะจ๊ะพี่เก่ามากนะจ๊ะพี่ อันนี้ จ้ะพี่จ๋าหนึ่งพันสองร้อยจ้ะพี่หนึ่งพันสองร้อยลดได้นิดหน่อยเนาะมีสองตัวพี่บางทีนัดไลฟ์แล้วจำไม่จำผิดจำพลาดอันนี้เป็นเขี้ยวเสือเหมือนกันนะจ๊ะพี่เขี้ยวเสือเหมือนกันจ้ะพี่ใต้ฐานเป็นแบบนี้นะจ๊ะจ้ะพี่จ๋าชิ้นนี้นะจ๊ะพี่ อันนี้หนึ่งพันห้าร้อยจ้ะพี่จับกระเช้ามาเนาะตัวใหญ่พี่ใหญ่บิ๊บบึ้มเลยกล้องสดตรงปกแน่นอนตัวใหญ่มากนะจ๊ะพี่จับกระเช้ามานะคะพี่นี่ กล้องสดนะคะตรงปกแน่นอนจ้ะพี่จ๋า ค่ะหนึ่งพันห้าร้อยนะจ๊ะพี่ อ่ะมาชิ้นนี้ดีกว่าพี่ชิ้นนี้ นี่เป็นปลายเขี้ยวเสือนมนะจ๊ะพี่ปลายเขี้ยวเสือน้ำนมนะจ๊ะพี่จะสีขาวๆแบบนี้จะเป็นเขี้ยวเสือแน่นอนฟันธงเลยจับกระเช้าเงินนะคะพี่จับกระเช้าเงินแบบนี้หนึ่งพันสองร้อยเช่นกันนะคะพี่ หนึ่งพันสองร้อยเช่นกันนะจ๊ะจ้ะพี่จ๋า จ้า พี่มาชมนี่นะจ๊ะองค์นี้นะจ๊ะพี่เป็นเลี่ยมนะจ๊ะพี่เป็นหลวงพ่อเดิมนี่เป็นเลี่ยมสวยเดิมเลยพี่พี่ดูนะหลวงพ่อเดิมองค์นี้สวยมากมีเส้นตรงนี้สามขีดเห็นไหมเส้นคอสามขีดนี่พี่เห็นไหม นี่จ้ะตรงอื่นนั้นไม่ค่อยรู้จะรู้แต่ตรงนี้เลยนะพี่นี่ นี่สวยนะพี่นะสวยเดิมเลยเลี่ยมเงินด้วยนะจ๊ะพี่องค์นี้หนึ่งพันห้าร้อยเลี่ยมเงินนะคะพี่เลี่ยมเงินหนาๆเจ้าของเดิมฝากมาขายเลยนะจ๊ะพี่ไม่ใช่เงินธรรมดานะพี่เงินหนามากนะจ๊ะพี่จ๋า เงินหนามากเงินหนาๆเลยนะคะพี่หลวงพ่อเดิมองค์นี้นะหนึ่งพันห้าร้อยจ้ะพี่ พี่ชมนี่เลยหนุมานตัวนี้จิ๋วๆแต่แจ๋วนะพี่นะคมชัดลึกนะพี่นะนี่ดูให้ดีคมๆแบบนี้นะคะพี่ จ้ะพี่หนึ่งพันห้าร้อยเช่นกันจ้ะพี่ เป็นไม้มงคลนะคะพี่ สวยมากจ้ะพี่หนึ่งพันห้าร้อยเช่นกันนะจ๊ะพี่จ๋า ตามด้วยนี่จ้ะพี่ อี พี นี้จะ ตามด้วยชิ้นสุดท้ายพี่ชิ้นสุดท้ายชิ้นนี้เป็นหลวงพ่อทบ มีดหมอหลวงพ่อทบก็มีเช่นกันนะคะพี่กับรูปหล่อหลวงพ่อทบนะเป็นของเก่าเดิมๆหายากนะจ๊ะพี่อันนี้ หนึ่งพันสองร้อย นะจ๊ะพี่ หนึ่งพันสองร้อย พี่คะพี่ฝากช่องทางติดต่อให้ต้นลาม่าหน่อยนะคะพี่คะ ต้นลาม่าเขาป่วยนะพี่เนาะฝากช่องทางติดต่อเขาหน่อยนะขออภัยนะคะพี่พูดย้ำอีกครั้งเนาะ อ่าแต่พี่จ๋าพี่ติดตามช่องต้นลาม่านะคะจำเบอร์โทรเขาให้หน่อยนะคะพี่ศูนย์เก้าสี่นะคะพี่เจ็ดห้าเจ็ดศูนย์ห้าห้าหกนะคะพี่ต้นลาม่านะคะพี่ศูนย์รวมพระเครื่องพุทธคุณนะคะพี่จ๋านะช่องเขานะคะพี่ยังอยู่นะพี่แต่เขาป่วยนะพี่เนาะนัดกันไลฟ์แทนเขาฝากพี่กดกระดิ่งแจ้งเตือนนะคะสอบถามราคาองค์ไหนติดต่อเขาไม่ได้ติดต่อนัดได้นะคะศูนย์หกสองหกหนึ่งเจ็ดสองหกศูนย์เก้านะคะพี่ฝากพี่ๆนะกดกระดิ่งแจ้งเตือนเอาไว้สำหรับ อี พี นี้นะคะถ้าพูดไม่ชัดเจนยังไงไม่ถูกต้องยังไงพูดไม่เพราะพูดไม่สุภาพต้องขออภัยพี่ๆนะคะกราบขอบพระคุณพี่ๆนะคะติดตามรับชมรับฟังนัดนะคะสวัสดีค่ะ